ในปี สองพันยี่สิบหก รถรบทหาร K ยี่สิบเอ็ด ได้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ได้รับการอัปเกรดใหม่จากประเทศเกาหลีใต้ พร้อมทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าทึ่ง โดยรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความเร็วความคล่องตัวและการป้องกันขั้นสูงในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้า K ยี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเหมาะกับการใช้งานแบบใดและเพราะเหตุใดหลายประเทศถึงให้ความสนใจอย่างมาก K ยี่สิบเอ็ด คือรถรบทหารประเภท Infantry Fighting Vehicle หรือ IFV ที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนทหารราบในสนามรบ ขับเคลื่อนด้วยสายพานและติดตั้งอาวุธหนักเพื่อการรบระยะประชิดและระยะกลาง รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านโครงสร้าง ระบบไฟฟ้าและระบบอาวุธทำให้มันกลายเป็นหนึ่งใน IFV ที่น่าจับตามองที่สุดในโลกตอนนี้ รูปลักษณ์ภายนอกของ K ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันแบบเกาหลีใต้ไว้ได้อย่างครบถ้วนด้วยตัวถังที่ออกแบบให้มีมุมลาดต่ำเพื่อลดการสะท้อนของเรดาร์ และเกราะกันกระสุนที่อัปเกรดให้ทนต่อกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดจากกับระเบิดและ ไอ อี ดี ได้ดียิ่งขึ้นจุดเด่นอย่างหนึ่งที่สังเกตได้คือการใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่ง เช่นอลูมิเนียมผสมกับวัสดุคอมโพสิต ทำให้น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ตันซึ่งเบากว่า IFV แบบดั้งเดิมแต่ยังคงความแข็งแกร่งไว้ได้ ภายในห้องโดยสารมีความทันสมัยไม่แพ้รถยนต์หรูเลยทีเดียวมีระบบควบคุมด้วยจอสัมผัสแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมกล้องมุมมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ทำให้พลขับสามารถมองเห็นทุกทิศทางได้โดยไม่ต้องเปิดฝาป้อมปืน ตัวรถสามารถรองรับกำลังพลได้ เก้า นายรวมถึงพลขับพลยิงและผู้บัญชาการซึ่งภายในได้รับการออกแบบให้ปลอดภัยจากแรงระเบิดด้วยเบาะนั่งแบบกันกระแทก ด้านอาวุธ K ยี่สิบเอ็ด รุ่น สองพันยี่สิบหก มาพร้อมป้อมปืนขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร แบบอัตโนมัติซึ่งสามารถยิงกระสุนแรงสูงและกระสุนเจาะเกราะได้นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และระบบยิงมิสไซล์นำวิถีแบบต่อต้านรถถังที่สามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ อีกทั้งยังมีระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์ที่สามารถตรวจจับ ติดตามและล็อกเป้าหมายได้อัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ขุมพลังของ K ยี่สิบเอ็ด มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่วิบากอีกทั้งยังสามารถลอยน้ำและเคลื่อนที่ได้ในแหล่งน้ำตื้นหรือแม่น้ำโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ซึ่งเหมาะสมกับภูมิประเทศของหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทย ระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกทำให้รถสามารถรักษาความเสถียรในทุกสภาพพื้นผิว ทั้งทางลาดชันโคลนทรายหรือเส้นทางหินขรุขระส่วนระบบเบรกและพวงมาลัยได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองแม่นยำและปลอดภัยในทุกความเร็ว อีกจุดแข็งของ K ยี่สิบเอ็ด คือระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System หรือ เอ พี เอส ที่สามารถตรวจจับและสกัดขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้าหาได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรูและป้องกันการถูกโจมตีจากโดรนหรืออาวุธนำวิถี การสื่อสารภายในและภายนอกของรถยังมีความทันสมัยด้วยระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหรืออากาศยานไร้คนขับ ทำให้ผู้บัญชาการสามารถควบคุมและรับข้อมูลจากสนามรบได้อย่างต่อเนื่อง K ยี่สิบเอ็ด รุ่นใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่เพียงรถรบ แต่มันคือศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ที่รวมทุกเทคโนโลยีไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับการรบยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว แม่นยำและปลอดภัย ปัจจุบันกองทัพเกาหลีใต้เริ่มทยอยนำรุ่นใหม่นี้เข้าประจำการ และมีการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในเอเชีย และตะวันออกกลางด้วยราคาที่สมเหตุสมผลประสิทธิภาพที่คุ้มค่าและเทคโนโลยีระดับแนวหน้า หากมองจากมุมของผู้ชื่นชอบรถยนต์หรือเทคโนโลยีทางทหาร เจ้า K ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในรถรบทหารที่ล้ำหน้า น่าสนใจและอาจเป็นต้นแบบของ IFV รุ่นใหม่ๆในอนาคต ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง carcrafted ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ในปี สองพันยี่สิบหก รถรบทหาร K ยี่สิบเอ็ด ได้กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันที่ได้รับการอัปเกรดใหม่จากประเทศเกาหลีใต้ พร้อมทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าทึ่ง โดยรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ ที่ต้องการทั้งความเร็วความคล่องตัวและการป้องกันขั้นสูงในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเจ้า K ยี่สิบเอ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างเหมาะกับการใช้งานแบบใดและเพราะเหตุใดหลายประเทศถึงให้ความสนใจอย่างมาก K ยี่สิบเอ็ด คือรถรบทหารประเภท Infantry Fighting Vehicle หรือ IFV ที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนทหารราบในสนามรบ ขับเคลื่อนด้วยสายพานและติดตั้ง